ครับก็สวัสดีสมาชิกเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับสำหรับในค่ำคืนของวันนี้เป็นค่ำคืนของวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับมาที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับซึ่งรายละเอียดในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นการติวทบทวนแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเอาละครับสำหรับประเด็นที่รอคอยหลายคนยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วตกลงวันเวลาสถานที่ในการสอบของพวกเราเนี่ย จะทราบเมื่อไหร่ตอนนี้ให้พวกเรารอดูผลนะครับนะฮะรอดูผลต่อไปแต่ก็มีแนวโน้มว่าในการสอบครูผู้ช่วยจะมีการเปิดสอบในเร็ววันนี้นะครับก่อนวันที่หนึ่งกันยายนแน่นอนฮะก่อนกันยายนแน่นอนเพราะฉะนั้นในช่วงที่เรายังพอมีเวลาอยากจะให้พวกเราได้มาทำการเตรียมความพร้อมอย่างเข้มผ่านยังเพจอาจารย์โนตติวเตอร์ในการอ่านและทบทวนไปในแต่ละวันนะครับซึ่งที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์ก็จะมีการนำเสนอรายละเอียดที่สำคัญและจำเป็นเพราะฉะนั้นพวกเราเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับทุกค่ำคืนแบบนี้เราจะมาเจอกันทุกครั้งวันนี้อาจารย์โนตมีภารกิจนะฮะก็มาเจอพวกเราช้าหน่อยนะฮะก็ต้องขออภัยนะครับก็ต้องขออภัย ทีนี้รายละเอียดในค่ำคืนนี้นะครับที่เราจะมาเติมเต็มกันนะครับว่าด้วยเรื่องของ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อเนื่องนะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวโทษต่างๆนะฮะตัวกำหนดโทษนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะเรามาดูกันแบบเติมเต็มกันไปเลยนะฮะเติมเต็มกันไปเลยนะครับซึ่งอาจารย์โน้ตไม่ต้องไปทบทวนแล้วนะครับตั้งแต่มาตรา แปดสิบสอง แปดสิบสาม ไล่เรียงมาเลยนะฮะ แปดสิบสี่ ซื่อสัตย์ แปดสิบห้า เสียเสียหายแล้วก็จะมีลักษณะของพฤติการนะพฤติการที่มันจะเป็นเหตุว่าจะต้องโดนโทษเท่าไหร่อย่างไรนะครับในเอกสารที่พวกเราลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะมีในส่วนนี้นะครับอาจารย์โน้ตจะพาพวกเราไปดูแนวข้อสอบกันในข้อแรกเลยนะครับอันนี้พวกเราสามารถอ่านดูได้นะครับจริงๆแล้วรายละเอียดอาจารย์โน้ตได้พูดไปแล้วเพียงแต่ว่าในเอกสารและคลิปนี้จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของพฤติการความผิดนะครับว่าถ้ากระทำความผิดในลักษณะแบบนี้แล้วจะได้รับโทษอย่างไรนะครับเราไปดูการเจาะประเด็นข้อสอบเรื่องของโทษในข้อที่หนึ่งครับ ข้าราชการครูไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างๆ ที่พึงกระทำในการปกครองระบอบประชาธิปไตยรวมทั้งไปยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งดังกล่าวด้วยนะฮะไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะข้อใดเป็นการดำเนินการทางวินัยในกรณีดังกล่าวกอไก่ภาคทัณฑ์ขอไข่ตัดเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งเดือนคอควายปลดออกและงองูไล่ออก ข้อแรกครับ นอกจากที่จะไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วยังไปชักชวนให้คนอื่นไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ด้วยลักษณะพฤติการดังกล่าวเนี่ยจะถูกโทษทางวินัยในข้อใดกอไก่เขาบอกว่าภาคทัณฑ์ขอไข่ตัดเงินเดือนคอควายปลดออกและงองูไล่ออกครับพยายามระลึกนึกถึงนะฮะว่ารายละเอียดเนี่ยพวกเราจะต้องจำในส่วนไหนนะครับ คำตอบในข้อที่หนึ่งตอบข้อไหนครับคำตอบในข้อที่หนึ่งตอบข้อกอไก่นะครับภาคทัณฑ์นะครับ ต่อไปเราไปเจาะประเด็นข้อสอบในข้อที่สองข้าราชการครูทำเฉลยข้อสอบให้นักเรียนบางกลุ่มไปติวก่อนสอบด้วยความห่วงใย เกรงว่านักเรียนจะทำข้อสอบไม่ได้อันเป็นการช่วยเหลือนักเรียนให้ได้คะแนนตามเกณฑ์การวัดผลโดยไม่ปรากฏว่ามีการเรียกร้องค่าตอบแทนจากนักเรียนแต่อย่างใดข้อใดกล่าวถูกต้องครับกอไก่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมวินิจฉัยโทษตัดเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งเดือน ขอไข่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมวินิจฉัยโทษภาคทัณฑ์คอควายเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ซื่อสัตย์สุจริต และเที่ยงธรรมวินิจฉัยโทษปลดออก งองูเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ซื่อสัตย์สุจริตและเที่ยงธรรมวินิจฉัยไล่ออกตอบข้อไหนครับ ข้อที่สองคำตอบตอบข้อไหนครับตอบกันเข้ามานะครับหลังจากที่พวกเรามากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์แล้วนะครับก็ยังมีที่ช่อง YouTube นะช่องอาจารย์โนตติวเตอร์ด้วยนะครับพวกเราก็ไปดูรายละเอียดตรงนั้นได้นะครับเอาล่ะคำตอบในข้อที่สองคำตอบก็คือขอไข่นะครับนะฮะขอไข่ ต่อไปข้อที่สามครับผู้บังคับบัญชาสั่งให้มาทำงานเร่งด่วนในวันเสาร์อาทิตย์แต่ไม่มาปฏิบัติงานพฤติการดังกล่าววินิจฉัยโทษตามข้อใดกอไก่ภาคทัณฑ์ ขอไข่ตัดเงินเดือน คอควายปลดออกและงองูไล่ออกครับ ข้อที่สามนะครับ วันนี้อาจารย์โน้ตมาแบบเร่งรีบมากเลยนะฮะภารกิจเยอะมากนะฮะภารกิจเยอะพอภารกิจเยอะปุ๊บเนี่ยก็เกรงว่าจะขาดติวพวกเราไปนะครับก็เลยแวบมาก่อนนะฮะสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับวันนี้คงไม่ได้ติวนานนะครับเอาที่เสร็จข้อสอบนะฮะเอาที่เสร็จข้อสอบมาช้าแล้วอาจารย์โน้ตยังไปเร็วอีกเนาะ ตอบข้อไหนครับ ข้อที่สาม คำตอบก็คือกอไก่นะครับภาคทัน กอไก่นะครับมันไฮไลท์มาสองอันน่ะไฮไลท์เดียวพอนะครับกอไก่ข้อที่สี่ละทิ้งหน้าที่ราชการตั้งแต่สิบหกวันขึ้นไปโดยไม่มีเหตุอันสมควรพฤติการดังกล่าววินิจฉัยโทษได้ตามข้อใดกอไก่ภาคทันขอไข่ตัดเงินเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามเดือนคอควายปลดออกและงองูไล่ออกครับ ข้อสี่แล้วนะครับข้อสี่แล้ว คำตอบในข้อที่สี่ คำตอบในข้อที่สี่นะครับตอบงองูนะครับไล่ออกนะฮะไล่ออกนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อใดเป็นความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งกอไก่ละทิ้งหน้าที่ราชการเกินกว่าสิบห้าวันโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรขอไข่เล่นการพนันคอควายขับรถชนรั้วโรงเรียนงองูเมาสุราครับ ข้อที่ห้าแล้วนะครับ ข้อที่ห้าแล้ว คำตอบในข้อที่ห้าปรากฏชัดแจ้งเลยนะครับปรากฏชัดแจ้งก็คือเกินกว่าสิบห้าวันเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือกอไก่ คำตอบก็คือกอไก่นะครับข้อที่หกการที่ผู้ถูกลงโทษทางวินัยขอร้องให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายได้หยิบยกเอาเรื่องของตนขึ้นมาพิจารณาใหม่ให้เป็นไปในทางที่มีคุณค่าแก่ตนนะเป็นคุณแก่ตน คือความหมายของข้อใดกอไก่การขอความเป็นธรรม ขอไข่การอุทธรณ์ คอควายการฟ้องร้องและงองูการร้องทุกข์ครับ คำตอบในข้อที่หกครับคำตอบในข้อที่หกก็คือการอุทธรณ์นะฮะต้องอุทธรณ์ก่อนนะอุทธรณ์แล้วก็ค่อยไปร้องทุกข์นะครับต่อไปข้อที่เจ็ด มาลงชื่อปฏิบัติงาน แต่ไม่สนใจทำงานในหน้าที่ของตนให้เรียบร้อย หรือแล้วเสร็จตามเวลาปล่อยให้งานค้างค้างเป็นความหมายของข้อใดต่อไปนี้ครับกอไก่ทอดทิ้งขอไข่ทิ้งงานคอควายปล่อยทิ้งและงองูละทิ้ง ไอตัวที่ตัดออกได้เลยนะฮะตัวที่ตัดออกได้เลยที่มันเข้ามาแล้วมันทำให้เราเข้าใจเลยว่าเออมันไม่มีหรอกนะก็คือขอไข่และคอควายนะครับทิ้งงานและปล่อยทิ้งเนี่ยไม่มีนะฮะมีแต่กอไก่กับงองูใช่ไหมเพราะฉะนั้นในข้อที่เจ็ดเนี่ยเราจะต้องมาดูฮะว่าคำตอบในข้อที่เจ็ดเนี่ยเป็นกอไก่หรืององู มาแต่ไม่สนใจนะมาแต่ไม่สนใจนะครับคำตอบในข้อที่เจ็ดก็คือข้อกอไก่นะกอไก่นะครับ วันนั้นนี่ก็คือรายละเอียดนะครับนี่ก็คือรายละเอียดในการติวในค่ำคืนนี้สำหรับใครที่สนใจจะลงทะเบียนติวออนไลน์ถ้ารอบกรณีพิเศษเนี่ยลงทะเบียนห้าร้อยนะครับแล้วก็รอบทั่วไปเนี่ยลงทะเบียนสามร้อยรายละเอียดมันต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจอาจารย์โนตติวเตอร์วันนี้อาจารย์โนตมาเร็วไปเร็วมากนะครับมีภารกิจตั้งแต่เช้าเลยนะฮะณขณะนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้กำลังใจพวกเราเหมือนเดิมนะครับให้กำลังใจพวกเราเหมือนเดิมนะครับอยากจะให้พวกเราได้ทบทวนตำรับตำราต่อไปแพ้เป็นฐานผ่านเป็นเพชรไม่ถึงก็ต้องเขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันนะครับไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ผ่านความเจ็บปวดขอให้พวกเราได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาถ้าพวกเรายังไม่ไม่เต็มที่กับมันในอดีตขอให้ปัจจุบันพวกเราเต็มร้อยก็แล้วกันนะครับอนาคตจะได้สวยงามเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมนะครับอย่าหยุดอ่านนะฮะอย่าหยุดอ่านไม่ใช่อาจารย์โน้ตมาแป๊บเดียวพอแล้ววันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปพักไม่ได้นะครับหน้าที่ของพวกเราก็คืออ่านต่อไปเดี๋ยวก็ได้จะเปิดแล้วเดี๋ยวต้องไปเตรียมความพร้อมที่โรงเรียนแล้ว นู่นนั่นนี่ก็จะเข้ามาเดี๋ยวพวกเราจะมีเหตุให้อ้างได้นะครับว่าไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือขอให้พวกเราระลึกนึกถึงว่าเวลาที่พวกเราได้มีณขณะนี้มันเป็นโอกาสอันดีสำหรับพวกเราแล้วนะครับในการอ่านและทบทวนโอเคนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาจารย์โนตติวเตอร์นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก็จะขออนุญาตยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ